สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็นการอ่านของเราในเดือนตุลาคมนะคะ เดือนนี้เรื่องงานนะคะ เห็นว่าจะค่อนข้างมีแรงบันดาลใจแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่นะคะ เห็นในเรื่องของ career path การพัฒนาตัวเอง ช่องทางการก้าวหน้านะคะ เรารู้แล้วว่าเราควรจะไปในทิศทางไหน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ enjoy กับเรื่องงาน มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในแบบที่ท้าทายความสามารถตัวเองแล้วก็ตื่นเต้น เหมือนเราเอ่อมีผู้ใหญ่นะคะ คอยผลักดันแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการงาน รวมไปถึง มันมีเส้นทางการก้าวหน้าของตัวเองอะค่ะ ที่ชัดเจนมากๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายนะ เปลี่ยนแปลงการทำงาน ให้ตัวเองแบบก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะ เรื่องของ บริวารหรือทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็จะมีความ สามัคคีกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยอมรับในเรื่องของ generation ทำงานกันอย่าง มีระเบียบมีแผนนะคะ รวมไปถึง ได้รับการแนะนำแล้วก็การอุปถัมภ์ จากคนรอบข้างอย่างดี ก็คือบริบทของเรื่องการงานใน อี พี นี้ก็ค่อนข้างโดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ฟรีแลนซ์นะคะ เจ้าของธุรกิจหรือคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรนะ คนใหม่ที่เข้ามาก็ค่อนข้าง แมทกับ ทีมเรานะคะ แล้วก็โครงสร้างองค์กรตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในแบบที่ มันหนุนเรานะคะ มันผลักดันให้เราไปไกลมากกว่าเดิม ทีนี้ใครที่กำลังรอเนี่ยกำลังรอในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่า เอ่อ อยากจะย้ายงานนะคะ อยากจะทำงานที่ใหม่ อ่า อี พี นี้ก็ดีเลยนะคะ <laughs> มี offer นะคะ เข้ามานะ ก็เลือกดูว่าเราเอ่อมั่นใจกับที่ไหนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ออกจาก safe zone เราก็ไม่สนุกอะนะคะ เอ่อ มีโอกาสที่จะได้ไปสูงก็ยินดีด้วยนะคะ ในเรื่องของงานนะ ใดๆก็ตามก็คือมันเป็นประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการงานของกรกฎ อี พี นี้นะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ยให้เรามาระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าการให้คนอื่นยืม มันมีโอกาสที่เราจะช็อตนะคะ ในเรื่องของเงินค่อนข้างสูง หรือมีรายจ่ายในแบบที่ไม่คาดคิดนะคะ เข้ามาอย่างเช่นเราเข้าโรงพยาบาล เราเจ็บป่วยนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ เงินอาจจะไม่พอใช้นะคะ ก็บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะ แล้วก็ จะจ่ายอะไรต้องมาจากเหตุและผล แล้วก็คิดเยอะๆค่ะว่ามันจำเป็น อย่าไปใช้จ่ายตามอารมณ์ เพราะว่า เงินนะคะ มัน เป็นไปตามที่เราแบบใช้เลยอะเช่นถ้าสมมติเราใช้ตามอารมณ์อะมันช็อตแน่นอนนะคะทำยังไงมันได้อย่างนั้นนะเรื่องเงินน่ะ ถ้าจะขยันก็คือจะได้เงินเยอะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใช้เงินแบบสเปซสปะ หรือว่าไม่ได้มีเงินสำรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะต้องเอ่อสูญเงินไปเปล่าๆ เรื่องการลงทุนใน อี พี นี้ก็ชะงักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีโอกาสสูงว่าเสียเงินไปแล้วก็ ดอยนะคะ มันขาดทุนน่ะ อืม เรื่องการเงินนะคะ เป็นไปได้ก็เก็บ cash flow ไว้ก่อน เพราะว่าเงินบางจุดมันก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ก็เป็น อี พี ของการที่ว่าโอเค ถ้าเดือดร้อนเนี่ยต้องสื่อสารต้องบอกคนรอบข้างนะคะ ถึงจะได้รับการช่วยเหลือ แต่ดีตรงที่มันมีโชคในเรื่องของคน คนเอาโชคมาให้ เอาเงินมาให้เรานะคะ มีโอกาสทางการเงินเกี่ยวกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่ผิวขาวหน้าตาดีนะคะ ในแบบที่ไม่คาดคิดเช่นเดียวกัน แต่ให้เรามาระวังนะคะ ว่าเงินเงินมันอาจจะไม่พอใช้เท่านั้นเอง อ่า เดี๋ยวไปต่อกันใน part ของคน โสดค่ะ มาค่ะ ต่อกันใน part ของ คนโสดนะคะ คนโสดจะได้เจอคนใหม่ๆจากการที่เป็นเพื่อนกันนะคะ คนรอบข้างพามานะคะ แต่มันจะต้องออกไป hang out อ่ะ คือต้องไปทำงาน ต้องไปสร้าง connection ต้องไปเลือกคนนั้นคนนี้ มันมีสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่เข้ามา ทีนี้คือคุณจะเลือกใครก็อยู่ที่จริตคุณเลย บางท่านก็จะเจอความสัมพันธ์ที่แบบว่าเออคือแอบชอบเขา นะคะ แล้วเขาข้างเดียวอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าเดือนนี้ค่ะ มันเป็นเดือนที่ทำให้คุณอะไม่ได้ หลงไหลคลั่งไคล้หรือว่าเพ้อเจ้ออยู่คนเดียวมันมีอะไรบางอย่างมาบอกคุณว่ามันได้หรือไม่ได้ สมมุติมันมีสามคนเข้ามาให้คุณเลือกใช่ไหม หรือว่ามีสามคนที่คุณเล็งไว้อะ คือคุณจะรู้หมดเลยว่าสัญญาณคนไหนอะคือไปได้และไม่ได้ อ่า คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเข้าไปสานความสัมพันธ์กับคนใด หรือว่าคุณจะเลือกได้ว่าคุณจะสานสัมพันธ์กับคนไหน คือตัดสินใจได้แค่นั้นเอง นะคะ แต่เบสออนอ่ะ มันเริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนกัน ทีเนี้ยมันจะพัฒนาไปต่อไหมอะก็อยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะตัดสินใจยังไงนะคะ ก็ดูว่ามันมีอนาคตหรือเปล่า บางท่านอาจจะได้ไปต่อ บางท่านอาจจะไม่ได้ไปต่อ มันจะมีคนที่อยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลนะคะ แต่ว่า ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ รีบร้อนอะไร ก็เป็นเชิงของการพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้จักมักจีกันในรูปแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ อาศัยในเรื่องของการรอบคอบแล้วก็การดูไปก่อนน่ะ ดูเชิงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันชัดเจนว่าเราควรจะเลือกใครดีใน อี พี นี้ มันจะมีความมั่นใจอะไรบางอย่างนะคะ บอกให้เราแบบเอออ่ะโชะคนนี้ไปเลยนะคะ โชะคนนี้เป็นเพื่อน โชะคนนี้เป็นได้เท่านี้นะคะ เออบางท่านก็คือคุณใช้ชีวิตโสดได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีสต็อกนู่นนั่นนี่อะไรของคุณเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่ว่า เราก็ยังพัฒนาตัวเอง รักตัวเอง มองโอกาสการก้าวหน้า การทำงาน การหาเงินไปก่อนนะคะ ซึ่งไพ่ Oracle เขาก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการให้คำแนะนำนะคะกรกฎก็คือ อะไรใช่ไม่ใช่คือคุณรู้เลยนะคะ ฟังสัญญาณให้ดีๆ ไม่ต้องหลอกตัวเองนะคะ อะไรที่มันเลื่อนลอยมากเกินไปเดี๋ยวอดีตอาจจะไม่ใช่นะคะ อันไหนที่มันแบบ เป๊ะๆปังๆอะไรเงี้ยก็อาจจะใช่ก็ได้นะคะ อืม ดีค่ะที่ อย่างน้อยก็มีอะไรมาสั่นสะเทือนเราให้เราแบบตาสว่างนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้ไงทุกคนเข้าใจปะเออ เวลามันมีค่าจริงๆนะคะ อ่ะ ไปต่อกันใน part ของคนคุยค่ะ มาต่อกันใน part คนคุยนะคะ คนคุยเห็นว่า อี พี เนี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เลยนะคะ ใครหนึ่งคนในที่นี้ก็จะมีอีโก้เป็นของตัวเองนะ ชัดมากๆ เพราะว่าเป็น target ของชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้คิดที่จะสานต่ออะไร ส่วนเรื่องของการที่เราลงทุนลงแรงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เราก็แบบจะเอาชนะใจเขา อันนี้ก็อาจจะพลาดพลั้งละค่ะ พลั้งพลาดนะคะ เพราะว่ามันมาจากการที่เราไม่เชื่อฟังใครนะคะ ไม่ไม่ฟังเพื่อน ไม่ฟังสัญญาณ red flag อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็การที่เขาพูดว่าไม่เอาก็คือไม่เอาเออนี่คือชัดเจนมากๆนะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ เรา take action อยู่คนเดียวเราเป็นฝ่ายให้ เราเป็นคนทำทุกอย่างนะคะ เพื่อเอาชนะใจเขา เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขา แต่ว่าเขาเองอาจจะแบบไม่ได้สนไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะคะ เพราะมันไพ่หกไม้เท้าแบบ <laughs> คือฉันแบบสูงส่งนะคะ ทีนี้เอ่อ มันก็ยังคงมีกันและกันต่อเพราะว่า มันน่าจะ based on กันเรื่องของงานปะเออนะคะ หรือพึ่งพากันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะประคับประคองกันไปอย่างนั้นนะแต่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจัดเลยนะคะ เพราะไพ่สิบไม้เท้านะคะ ถึงแม้ว่า อี พี นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในแบบที่น้องบอกนะคะ แต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของการที่หลับหูหลับตานะคะ อยู่ในจุดที่ว่าเขาด้อยค่าเราเขาไม่เห็นคุณค่าเราอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นบทเรียนเนาะนะคะ เอ่อเขาก็น่าจะสอนอะไรสักอย่างให้เราโตขึ้นนะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้มัน ในอนาคตก็คือเขาให้ได้เท่านั้นนะคะ ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าก็ เราก็ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว เราก็ชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียว เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วเขาก็ลงโทษเราในการที่แบบว่า ไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ใครหนึ่งคนในที่นี้ไม่พร้อมในเรื่องของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ทิ้งไปเลยห่างไปเลยนะคะ มันก็เลยไม่ได้มีคำตอบอะไรที่ชัดเจนมากหรอกนะ ในเรื่องของความรู้สึกของเขา แต่น้องคิดว่าการกระทำอ่ะ เป็นตัวบอกสถานะหรือความรู้สึกโคตรชัดนะคะ ทีนี้ เอ่อ ก็ ไพ่เขาก็ให้คำแนะนำว่าเออคุณก็ให้อภัยเขาไปเถอะนะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า ปัญหามันเยอะค่ะ มันมีความแตกต่างกันเยอะเหลือเกิน คู่คุณอะนะ มันไม่เหมาะสมกันด้วย มันเป็นไพ่ห้าเหรียญกับเอ่อ Hierophant นะคะ ทุกคนนะ คนที่ใช่มันจะไม่เหนื่อย เหนื่อยมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีนะคะ เออเพราะว่าเห็นว่าพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็เขาทิ้งบล็อกไปเลยนะคะในบางท่านนะคะมันก็ไม่ได้มีการพัฒนาหรือสานต่ออะไร ทีนี้ก็ต้อง ให้ตัวเองให้เวลาตัวเองนั่นแหละนะคะ ในเรื่องของการที่ว่าเออสงบจิตสงบใจนะคะ แล้วก็ เออให้เขาให้อภัยเขาไปเถอะยกโทษให้เขาไปเถอะอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นหนทางเดียวที่ทำให้เราได้ไปต่อนะคะแล้วก็ไม่ต้องไป ตามแล้วนะคะ ถ้าสมมติมันมีการไปการมากลับเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่รอดอะค่ะทุกคนความสัมพันธ์ลักษณะนี้ <laughs> จริงๆนะคะ คือมันแค่รอเวลาที่จะแบบว่าเออตัดกันขาดเฉยๆนะก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันไม่ได้อะค่ะ มันทนเสียงซุบซิบนินทาด้วยไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน มีปัญหาเยอะเกินนะคะ มันก็เลยสานต่อไม่ work นะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันใน part คนมีคู่ค่ะ ต่อกันใน part คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ย เดือนนี้เห็นว่า จะสนับสนุนแล้วก็ support กันสุดๆเลยนะคะ ในเรื่องของความอบอุ่น ความรักความสามัคคีนะคะ การเป็น provider นะ ใส่ใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินงานให้คำแนะนำการดูแลการปกป้องการคุ้มครอง นะคะ เดือนนี้คือแบบ สุดจึ้งไพ่เหมือนจับวาง เปิดมา เจ็ดสิบแปดใบเหมือนแบบเลือกมาแล้วนะคะ เลือกมาแล้วเพื่อให้ได้อ่านอะไรประมาณนี้ ก็เป็นพลังงานที่ดีน้อมรับไว้นะคะทุกคน เห็นว่า มีโอกาสที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในแบบที่มั่นคงมากขึ้นเนาะบางท่านคือคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่อะไรอย่างนี้สมคนที่เอ่อคบกันมาแล้วแต่งงานกันมาแล้วก็มีโอกาสที่จะมีน้องตั้งครรภ์ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีความหึงหวงเนาะเพราะว่าคนรักเราโดดเด่นมากเกินไปหรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือ ก็จะควบคุม control ในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะไปหน่อยนะคะ แต่ว่า based on เนี่ยมันก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ healthy นะคะ ก็คนมันรักกันนะเนาะมันจะไม่หึงกันมันก็แปลกๆไง <laughs> นะคะ แต่ว่าบริบทเรื่องความสัมพันธ์นะคะมันก็มีความมั่นคง แล้วก็มีความ support กันในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็อยากให้คนรักเรามีความสุขเนาะนะคะ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่หนึ่งนะคะ เรา หาเรื่องทะเลาะกันมากเกินไปอะไรเงี้ยหรืออย่างที่สองก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะมันจะ toxic ได้น้องเห็นว่าใครหนึ่งคนในที่นี้ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง หรือมีโอกาสที่เราสองคนเนี่ยจะต้อง ห่างกันในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะ ก็มีโอกาสสูงว่าเออพอห่างกันแล้วมันจะมีปัญหาตามมานะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือมีโอกาสที่ใครหนึ่งคนในที่นี้นะคะ จะลัก แอบนอกใจหรือโกหกเราอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันจะมีในเรื่องของการที่เปิดเผยนะคะได้รู้กันหมดนั่นแหละถ้าสมมติว่าเขาทำร้ายเราลับหลังจริงๆนะคะ เขาโกหกเราจริงๆเขาพูดไม่หมดอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันมีสัญญาลักษณะนั้นนะก็คือให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะว่าคือเขาอยากห่างแล้วก็อยากเลิกนะคะมันเป็นไพ่เอ่อ แสงสว่างทางปลายอุโมงค์ชิ่งได้ชิ่งค่ะแต่บางคนคือมันตัดกันไม่ขาดนะในบางกรณีนะคะแต่ให้รู้เอาไว้เลยว่าความจริงที่คุณเห็นและสิ่งที่คุณได้เจออืม มันเป็นของแท้นะคะ <laughs> มันเกิดขึ้นจริงนะคะคือเราก็อย่าไปหลอกตัวเองแล้วก็อย่าไปมองโลกในแง่ดีว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะหรือแบบเขาเล่นเกมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือเขาทำจริงๆค่ะนะคะ คำแนะนำจากไพ่แล้วเขาเขาก็บอกว่าเออให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณหรือว่าเห็นคุณค่าในเรื่องของระดับจิตใจของตัวเองนะคะบางท่านคือคุณ มีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างแม่นแล้วก็เออมี จิต ที่สูงว่าก็คือพูดง่ายๆคือเป็นคนที่ ถือศีลหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะรักตัวเองแล้วก็ รักษาระดับมาตรฐานของจิตวิญญาณของตัวเองเอาไว้คือ พูดง่ายๆนะคะ เมื่อเหตุอะไรบางอย่างนะคะมันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยเออถือว่าเป็นความโชคดีแล้วที่เราได้รู้ทันนะคะดีกว่าเสียเวลาไปมากกว่านี้คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเราก็เห็นแล้วว่า ท่านมาเพื่อเตือนเราจริงๆนะคะอืมก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจทำนองไหนแต่มันตัดกันไม่ขาดเพราะมันเป็นไพ่เดวิลนะคะมันห่างกันแต่ว่ามันก็อาจจะยังเลิกกันไม่ได้สักทีเดียวนะคะประมาณนี้แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าคาราคาซัง อาจจะเป็น นั่นแหละที่เขาไปนอกใจอะละเออก็ก็ยังไม่จบสักทีเดียวนะคะแต่ว่ามันก็เป็นดวงโดยรวมเนาะนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อ่ะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะลิงก์อยู่ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ของ อ่าสิงห์นะค่ะโอเคบ๊ายบาย